ครับวันนี้ SymonD BallThai นะครับก็อยู่กับพี่กบนะครับตำนานเรียกว่าตำนานทั้งทีมชาติสโมสรตำนานการตำทุกตำนานกันเลยทีเดียว วันนี้เราก็มาแถลงเมืองไทยครับครับพี่กบครับถ้วยนี้มีความสาระสำคัญความมันสะเดาขนาดไหนครับพี่กบครับ
ครับ อืมก่อนอื่นจะบอกว่าตำนานนี่คือเราเราไม่ไม่กล้าเป็นตำนานขนาดนั้น <laughs> แต่ก็ขอบคุณที่ทุกคนยกให้เป็นตำนานนะครับ ก็ขอบคุณด้วยครับสำหรับรายการเมืองไทยครับโอ้โหมันเป็นรายการที่เขาเรียกว่ามันเป็นเป็นรายการสำหรับลีกล่างโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าคุณจะมีโอกาสได้เจอกับทีมฟุตบอลดีๆ ระดับไทยลีกที่จะไปเยือนคุณในในในรอบแรกๆ เพราะว่ารอบแรกๆเนี่ยทีมใหญ่เนี่ยทีมไทยลีกเนี่ยจะต้องไปเยือนทีมเล็กก่อนนะครับ ซึ่งมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งคือ ถ้าคุณเตรียมตัวดี คุณมีโอกาสคว่ำทีมไทยไทยลีกแน่นอนนะครับ เพราะว่าด้วยสภาพนะครับสภาพอากาศที่มันจะต้องแข่งสามโมงครึ่งบางทีม
อ่าฮะ
บางทีมมาแข่งแข่งสามโมงครึ่งเนี่ย
อ่า
แล้วไทยลีกเนี่ยลงไปเล่น
พวกเคยเจอแต่ค่ำๆเออ
เออพวกเคยเจอตอนหกโมงเย็นอย่างเงี้ยเราไปเจอสามโมงครึ่งนะถ้าคุณเตรียมตัวไม่ดีก็มีสิทธิ์ร่วงมีสิทธิ์หล่นเหมือนกันนะครับครับ
อ่า